สวัสดีค่ะ เชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนนะคะ มักจะมีความเครียดกันใช่ไหมคะ อาจจะเครียดสะสมหรือว่าเครียดกับปัญหาต่างๆ นานานะคะ วันนี้เอมี สาม เคล็ดลับค่ะ ที่จะมาบอก สาม วิธีที่จะว่านี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ถ้าเราเกิดปัญหาต่างๆ แล้วทำให้ชีวิตเรามีความเครียดนะคะ เราก็จะต้องยิ้มค่ะ เราให้ยิ้มกับตัวเองนะคะ อาจจะยิ้มหน้ากระจก หรือยิ้มในห้องส่วนตัว หรือยิ้มออกมาจากใจเลยนะคะ ให้รู้ ให้รู้จักฉีกยิ้มก่อนนะคะ วิธีการยิ้มเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะไม่หันไปสู่ในความเครียดนั้นนะคะ ข้อที่สองนะคะ คือให้เราลุกขึ้นมาเต้นค่ะ อาจจะเปิดเพลงเต้นนะคะ หรือว่าเอ่อเต้นเปล่าๆโดยไม่มีเพลงก็ได้นะคะ ให้เราเต้นในท่าที่เราไม่เคยเต้น บางคนอาจจะมีเพลงแดนซ์ประกอบ หรือบางคนอาจจะไม่มีเพลงก็ได้นะคะ หรือบางคนถ้ากลัวหรือว่าอาย อาจจะเต้นในห้องน้ำก็ได้นะคะ ลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ ถ้าเราเต้นนะคะ มันจะมีสารเอนโดรฟินหลั่งขึ้นมา แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าความเครียดนั้นมันเบาลงนะคะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือให้เรารู้จักขอบคุณปัญหานั้นที่มันเข้ามาในทันทีทันใดนะคะ หากเราขอบคุณปัญหานั้นแล้ว เราจะไม่โทษปัญหานั้น เราจะไม่โทษตัวเอง เราจะไม่โทษผู้คนนะคะ ให้เรารู้จักขอบคุณปัญหา แล้วปัญหานั้นจะคลี่คลายลงไปค่ะ จริงๆแล้ววิธีการคลายความเครียดนะคะ มันมีหลายๆวิธีด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เอจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ในทันทีทันใด โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ